หมดศรัทธาในบุญเพราะทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดี สวัสดีค่ะพบกับเผือกสีขาวนะคะ วันนี้เตยมีเรื่องนึงอยากเล่าให้ทุกคนฟัง ใครที่คิดว่าตัวเองทำบุญเท่าไหร่ก็ทำบุญไม่ขึ้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อมหาการเป็นคนที่ใจบุญมาก ฟังมาแค่นี้เรื่องราวของหนุ่มคนนี้ต้อง happy ending แน่ๆ แต่อย่าพึ่งค่ะ มหาการก็ทำบุญถือศีลของเขาไปในทุกวัน แต่เช้าวันหนึ่งเขาเดินออกจากวัดเพื่อจะกลับบ้าน บังเอิญมีโจรกลุ่มหนึ่งเพิ่งวิ่งราวข้าวของทรัพย์สินจากชาวบ้านมา ชาวบ้านเห็นดังนั้นคว้าอะไรได้ก็จับมาเป็นอาวุธ แล้วก็วิ่งตามโจรกลุ่มนั้น พอพวกโจรเห็นท่าไม่ดีก็แตกกระจายกันค่ะ แต่มีโจรคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้าวัดสวนกับมหาการที่กำลังออกจากวัดพอดี ก็เลยจับของกลางเนี่ยยัดใส่มือของมหาการ พอชาวบ้านวิ่งมาเห็นอ้าวไอ้หมอนี่ทำทีเหมือนเพิ่งออกจากวัดฟังธรรมที่แท้แกก็โจรนี่หว่า ก็เลยเอาอาวุธเหล่านั้นทุบตีมหาการจนตาย พอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้เหล่าภิกษุสามเณรก็จับกลุ่มคุยกันค่ะ ฟังธรรมอยู่แท้ๆไม่สมควรต้องมาตายแบบนี้เลย พระพุทธเจ้าเห็นดังนั้นก็เลยตรัสตอบว่าการตายของเขาอาจจะไม่สมควรในชาตินี้ แต่มันสมควรแก่กรรมที่เขาทำมาในชาติก่อนแล้ว เพราะชาติก่อนเขาก็มีอาชีพเป็นนายเรือรับจ้างค่ะนำคนจากฟากโน้นมาส่งยังฟากนี้ มีอยู่วันหนึ่งมีหนุ่มสาวจะมาจ้างเขาพาข้ามฟากนายเรือเลี้ยวไปเห็นภรรยาเขาหน้าตาสะสวย ไอคนอย่างเราอยากได้อะไรก็ต้องได้ ก็เลยออกอุบายค่ะ วันนี้มันค่ำแล้ว พวกท่านน่ะมาพักบ้านข้าก่อนเถอะ ชายหนุ่มก็พยายามขอร้องแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล ก็เลยต้องไปพักบ้านของนายเรือ พอทั้งคู่หลับไปค่ะนายเรือก็นำแก้วมณีที่มีค่ามากๆ ไปซ่อนไว้ในเกวียนของชายหนุ่ม พอเช้ามาก็ทำทีเอะอะโวยวายว่า แก้วมณีของข้าไปไหน คนรับใช้ก็พากันหาเจ้าละวันทั่วบ้าน เจอแล้วครับ อยู่ในเกวียนของหนุ่มคนนี้นายเรือก็แซงอีกค่ะ ข้าอุตส่าห์ให้ที่หลับที่นอน ยังมาขโมยของข้าไปอีก ไอ้คนเนรคุณ แล้วก็พาพวกคนใช้เนี่ยทุบตีหนุ่มคนนั้นจนตาย แล้วก็ยึดภรรยาของเขาเป็นภรรยาของตนเอง สุดท้ายเขาตายไปก็ต้องตกนรกหลายชาติ แล้วชาตินี้ก็มาเจอกรรมเก่าแบบเดิมๆนั่นเองล่ะค่ะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ทำดีมาทั้งชีวิต กลับต้องมาเจอเรื่องเลวร้าย เพราะเราก็เกิดมาหลายชาติและที่สำคัญ เราระลึกชาติไม่ได้ว่าเราเคยทำอะไรมาบ้าง เพราะทั้งบุญทั้งกรรมมันมีเวลาส่งผล ถ้าอยากให้บุญกรรมส่งผลทันที เราเผลอไปขโมยเงินแม่ ให้เราแขนขาดทันที เอาไหม ก็ไม่เอาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าหมดศรัทธาในการทำความดีเลยค่ะ กฎแห่งกรรมบันทึกไว้เสมอว่าเราเคยทำอะไรไว้ ทำดีไปเรื่อยๆ เหมือนเราปลูกต้นลำไยไว้ มันคงไม่ออกผลในวันนี้พรุ่งนี้ แต่รู้ตัวอีกทีมันก็ออกดอกออกผลจนเราเก็บกินไม่ทันแล้ว ถ้ารู้แบบนี้เราอยากจะปลูกมันต้นเดียว หรืออยากจะปลูกเป็นสวนเป็นไร่ล่ะคะ ทำเถอะค่ะทำดีให้มันสุดทาง เชื่อเถอะสุดท้ายเราก็จะได้ดี ใครที่ได้ดูมาถึงตอนนี้แต่อยากให้ทุกคนได้คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นการตอกย้ำเข้าไปในใจของตัวเองทุกวันทุกวันว่าศรัทธาในความดี เพราะจะส่งผลให้เราได้ดี และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดู แล้วก็กดติดตามกด subscribe ช่องเผือกสีขาวไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ